We now on Sean spaghetti. He never, never, ever like to eat what? พี่ซัมเมอร์บอกเขาไม่กินอะไร Any fruit and vegetable. So now, task for Mister Sean. Da, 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 da. Okay, to be able to catch this. Okay? Actually, not three. We'll get it four. Tiny one. Ah! พี่ซัมเมอร์ลุยไหมคะ
ชอน
ชอนลุยไหมคะหนึ่งมากินตรงนี้ก่อน โอเค Mister Sean will eat here two pieces and outside two pieces. Okay, go. Two pieces.
ชอนเอามา
อ่ะ
เข้ามา
อ่ะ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 
กัดก็ได้
อ่ะ
ว้ายน้ำลายไหล
โอ้ย
น้ำลายไหลอยากกินมากเลยใช่ปะ
ไม่อยากกิน
ชอนเร็วๆไม่งั้นคุณจะ ไม่ได้เล่น
You have to do it.
กินไม่หมดได้ไหมครับ
อ่ะหนึ่งชิ้นก่อนหนึ่งชิ้นก่อน
ไม่ได้
จะได้รู้ว่ามันอร่อยหวานมากหวาน
มันรสชาติยังไงมันรสชาติยังไง
หวานมาก
มาก
หวานมากเหรอ
หวานมากย่าย่าเอามาให้
In that case เราจะทำ Seanny spaghetti ไม่ได้นะ
เขาจะเอาน้ำ
เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าคนเขาคนที่ดูอะเขาชอบกินผลไม้ ไม่แต่เขาชอบกินผลไม้นะอาจบ งั้น Seanny spaghetti อ้อ Oh, by the way, everyone, we thought we're gonna have YouTube like Seanny Spaghetti, but uh, we don't think we're gonna have it now because his own channel could not eat shit. Ah, shit was like she's made everything. Okay, sorry. Boom, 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 boom. Ah, no. So you can redeem yourself. Are you? Uh, are you actually gonna do it? Are you gonna actually do it? Hmm?
No.
Mm-hmm. No, okay. Alright, Tony Spaghetti not gonna do it.
เอามา เร็ว
Then we're not gonna have his channel ever.
ๆเฮ้ย
Right, bye bye everyone. We no channel for YouTube anymore because Seanny Spaghetti don't eat fruit. Bye.
มันมันมันไม่อร่อยตรงไหน
มันกลิ่นเหมือนขี้หมา
Inside เฮ้ยชอนเดี๋ยวมันหักเดี๋ยวมันหักปล่อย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 นี่ครับ
เรื่องเขาสอบใครอะลูก
ซัมเมอร์ค่ะ
Have it, have it.
อาปากแค่อันเดียวคำเดียวจบเลย
ดักอ่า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 
จบ จบเลยแค่กิน
จบ ชอน How can you
จบเลยจบ
impose someone to love?
เลยจบเลย จบเลย
Okay.
ถ่ายทัน
No worry, no worry. We good.
ถ่ายทันถ่ายติด
Bye. Ah! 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 Okay. Ah! Listen. Nice. Ah. Oh. You make it. ชอนมันชิมอร่อยมากนะ อร่อยใช่ไหม
ไม่ได้ชิม
ฮะ
ไม่ได้ชิม
<laughs>
ตลกอ่ะ ช้อนยังไม่ทันได้กินช้อนก็จะทำเป็นอ้วกอีกเลย
ใช่
คนเจี๊ยบ
จะได้ยังไงอ่ะ กินเดี๋ยวนี้ กินตรงนี้
เอาเอาเล็กๆได้ไหมครับ
ได้ครับ เอาใหม่พี่
เอาเอาตัดชิ้นเล็กๆได้ไหม
ได้ โอเคจ้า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 
กินแค่นี้นะ
จ้าจ้าจ้า
กินแค่นี้นะ
ก็ใช่ไงจ้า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 
กินได้แค่นี้ใช่ไหมกินแค่นี้ใช่ไหม
โอเค กินแค่นี้ก็อร่อยไหมก่อนเดี๋ยวอร่อยไหมก่อน
ต้องอยู่ในกล้อง
ว่าไป เป็นไง It's not bad จะอ้วก เดี๋ยวก่อน ฮ่าฮ่าฮ่าคืออะไร
อันนี้เป็นผลไม้ที่อร่อยที่สุดแล้วนะ
ใช่
กินได้
ไม่น่าอ้วกขอกินจุกเลย
พี่เมอร์พี่ต้องให้อันนี้แหละ เพราะว่ากินแล้ว
โอ้
ทานจานจานทาน
ไม่น่าอ้วก ไม่น่าแบบ acting อ้วกอดกินเลยเจ็บท้อง
อย่าพูดเลย เอาคืนมาก่อนอ้วกคืออะไรก่อน
อะไร เอามา
เอามาอ้วกคืออะไรก่อนอ้วกอ้วกก่อน
ก่อนก่อนก่อนที่เราจะกินอ่ะ
ไอ้ไม่ต้องพูดเลย
ปวดท้อง
ปวดท้องตอนไหน ปวดปลอมหรือเปล่าหรือปวดเกะปวดจริง
บ๊ายบาย กินได้แล้วบาย